ตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนนะครับตรงนี้ก็เป็นรายการล่าสุดที่ได้รับเงินจากแอปนี้มานะครับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหาช่องทางในการทำเงินฟรี True Money Wallet ดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับ100 บาทที่ผมได้ถอนเงินไป และก็ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet เนี่ยเข้ามาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่กำลังมองหาช่องทางนะครับในการทำรายได้เสริมออนไลน์นะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการทำในคลิปนี้กันว่าต้องทำอย่างไรเล่นแบบไหนถึงจะได้รับเงินเข้าในส่วนของ True Money Wallet แบบโดยตรงนั่นเองฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่มีมือถือ Android เนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยในส่วนของ Google Play Store ให้เราเนี่ยดูในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะเป็นคอมเมนต์ที่ 1 เลยนะครับที่ปักหมุดไว้ให้เนาะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับพื้นหลังสีส้มๆนะครับเป็นตัว R แบบนี้นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับในส่วนของขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วก็วิธีการถอนเงินไว้ให้ด้านล่างนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมด4เมนูเป็นเมนูภาษาไทยนะครับมีหน้าหลักนวนิยายงานและก็ฉันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูนี้ก่อนเลยนะครับในส่วนของเมนูฉันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชื่อบัญชีของเรายอดคะแนนที่เรามีนะครับคำนวณเป็นเงินบาทให้เราดูเลยนะครับจากคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะเท่ากับให้ดูว่าเงินบาทที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปุ่มไถ่ถอนก็คือการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการใส่รหัสเชิญนะครับในการรับคะแนนรหัสเชิญเนี่ยก็เป็นรหัสแนะนำของเพื่อนของเรานะครับถ้ามีของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีนะครับใส่ของใครก็ได้นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้แต่ถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดนะครับผมก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้รหัสโค้ดของผมเนี่ยก็จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความสบายใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดคำว่าไถ่ถอนนะโอเคนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกเนาะมี True Money Wallet นะครับค่าโทรศัพท์แล้วก็ PayPal นะครับในการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่รายการ 100 บาทนะครับสูงสุดที่ 500 บาทนั่นเอง ในการถอนเงินนะครับคุณจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ยก็สามารถแลกเงินรางวัลได้นะขั้นต่ำอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับหรือว่าดูที่ยอดเงินก็ได้ถ้าครบแล้วก็แลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนไม่ต้องไปทำตัวภารกิจสามารถแลกเงินได้ทันทีเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วนะครับทุกรายการเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนนะครับสำหรับค่าโทรศัพท์เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่100 200นะครับจะเป็นการเติมเงินเข้าในส่วนของซิมมือถือของเรานะครับได้ทุกเครือข่ายเลยนะและก็ในส่วนของ PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่100 แล้วก็200นั่นเองต่อมานะครับมาดูที่ประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับกดการแลกเงินของฉันตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายได้นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปนะในส่วนของค่าใช้จ่ายมันก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของเราครั้งล่าสุดที่เราได้ทำการแลกเงินไป100 บาทนะครับที่ผมแลกไปนะก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูหน้าหลักนะครับว่าแอปนี้เนี่ยทำเงินอย่างไรในส่วนของ True Money Wallet นะเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมี3เมนูแท็บด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะในการรับตัวคะแนนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมจากการดาวน์โหลดแอปต่างๆเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนอันนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับตัวที่2นะครับผมก็เหมือนกันนะสามารถกดเข้าไปดูได้มันก็จะมีตัวภารกิจขึ้นมาให้เราทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับจะเป็นเกมต่างๆนะครับเราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนได้เลยในส่วนของตัว Lucky Draw นะครับในการหมุนวงล้อนะเราสามารถทำการหมุนวงล้อนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองของเราเพิ่มได้นะครับหมุนได้วันละ10 ครั้งนะครับก็กดหมุนได้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องนิยายนะครับหรือว่านวนิยายนะครับใครที่เป็นสายอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าหนังสือนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านในแอปนี้เพิ่มได้นะการอ่านเนี่ยเราสามารถเลือกตัวเนื้อเรื่องได้เลยว่าเราจะอ่านเรื่องอะไรนะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านได้นะครับพอเรากดเริ่มอ่านนะครับคะแนนของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเป็นคะแนนเหรียญทองเราต้องทำการเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำการบวกคะแนนเหรียญทองให้เราเรื่อยๆนะครับเมื่อมันครบรอบนะครับในการบวกคะแนนนะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนูที่2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการจัดนะครับนวนิยายนะครับเราสามารถทำการเลื่อนอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับในส่วนของเรื่องต่างๆนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินเพิ่มเติมนะครับด้านบนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชวนเพื่อนและก็งานเนาะแล้วก็จะได้รับในส่วนของ600แต้มเพิ่มด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำการทำตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้เร็วขึ้นก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยเราสามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำได้โดยการคัดลอกรหัสตรงนี้ไปแชร์ไปโพสต์นะ ต่อมานะครับก็จะมีกล่องตรงนี้ให้เรากดรับคะแนนเพิ่มนะครับเราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้เพิ่มได้นะในส่วนของตัวกล่องนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของงานด้านบนนะครับก็จะมีในส่วนของสวัสดิการวันนี้นะก็จะเป็นการกดเช็คอินนะครับในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานในการรับคะแนนเพิ่ม เราสามารถกดเช็คอินตรงนี้เพิ่มได้นะแล้วก็จะมีตัวภารกิจต่างๆ ที่เราสามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับตรงนี้ทำฟรีแล้วก็ได้รับในส่วนของคะแนนด้วยนั่นเอง ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนาะตอนนี้เนี่ยยอดเงินมาอยู่ที่ 176 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปถอนให้อีก 1 คลิปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่มีมือถือ Android เนี่ยสามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยในส่วนของ Google Play Store ให้เราเนี่ยดูในคลิปนะครับผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาตามชื่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะเป็นคอมเมนต์ที่ 1 เลยนะครับที่ปักหมุดไว้ให้เนาะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับพื้นหลังสีส้มๆนะครับเป็นตัว R แบบนี้นะครับใครที่เคยดาวน์โหลดแอปไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้นะครับจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้นะครับในส่วนของขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วก็วิธีการถอนเงินไว้ให้ด้านล่างนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับก็กดเปิดแอปขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเมนูด้านล่างนะครับทั้งหมด4เมนูเป็นเมนูภาษาไทยนะครับมีหน้าหลักนวนิยายงานและก็ฉันนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูนี้ก่อนเลยนะครับในส่วนของเมนูฉันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชื่อบัญชีของเรายอดคะแนนที่เรามีนะครับคำนวณเป็นเงินบาทให้เราดูเลยนะครับจากคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะเท่ากับให้ดูว่าเงินบาทที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ปุ่มไถ่ถอนก็คือการใช้คะแนนของเราเนี่ยในการถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีการใส่รหัสเชิญนะครับในการรับคะแนนรหัสเชิญเนี่ยก็เป็นรหัสแนะนำของเพื่อนของเรานะครับถ้ามีของเพื่อนก็ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยแต่ถ้ายังไม่มีนะครับใส่ของใครก็ได้นะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้แต่ถ้ายังไม่มีรหัสโค้ดนะครับผมก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้รหัสโค้ดของผมเนี่ยก็จะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความสบายใจของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดคำว่าไถ่ถอนนะโอเคนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับก็จะมี3ช่องทางให้เราเลือกเนาะมี True Money Wallet นะครับค่าโทรศัพท์แล้วก็ PayPal นะครับในการถอนเงินนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่รายการ100 บาทนะครับสูงสุดที่500 บาทนั่นเองในการถอนเงินนะครับคุณจะทำการแนะนำหรือว่า ไม่แนะนำเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียวเนี่ยก็สามารถแลกเงินรางวัลได้นะขั้นต่ำอยู่ที่ 3 ล้านเหรียญนะครับหรือว่าดูที่ยอดเงินก็ได้ถ้าครบแล้วก็แลกได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเชิญเพื่อนไม่ต้องไปทำตัวภารกิจสามารถแลกเงินได้ทันทีเมื่อเรามียอดเงินครบแล้วนะครับทุกรายการเลยนะครับไม่จำเป็นต้องไปเชิญเพื่อนนะครับสำหรับค่าโทรศัพท์เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่100 200นะครับจะเป็นการเติมเงินเข้าในส่วนของซิมมือถือของเรานะครับได้ทุกเครือข่ายเลยนะและก็ในส่วนของ PayPal นะครับก็จะเริ่มต้นที่100 แล้วก็200นั่นเองต่อมานะครับมาดูที่ประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับกดการแลกเงินของฉันตรงนี้ได้เลยนะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีรายได้นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้าไปนะในส่วนของค่าใช้จ่ายมันก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของเราครั้งล่าสุดที่เราได้ทำการแลกเงินไป100 บาทนะครับที่ผมแลกไปนะก็ได้รับเงินเข้า True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่เมนูหน้าหลักนะครับว่าแอปนี้เนี่ยทำเงินอย่างไรในส่วนของ True Money Wallet นะเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมี3เมนูแท็บด้านบนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการทำภารกิจนะในการรับตัวคะแนนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมจากการดาวน์โหลดแอปต่างๆเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนอันนี้เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับตัวที่2นะครับผมก็เหมือนกันนะสามารถกดเข้าไปดูได้มันก็จะมีตัวภารกิจขึ้นมาให้เราทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับจะเป็นเกมต่างๆนะครับเราสามารถดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนได้เลยในส่วนของตัว Lucky Draw นะครับในการหมุนวงล้อนะเราสามารถทำการหมุนวงล้อนะครับในการรับคะแนนเหรียญทองของเราเพิ่มได้นะครับหมุนได้วันละ10 ครั้งนะครับก็กดหมุนได้เลยต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องนิยายนะครับหรือว่านวนิยายนะครับใครที่เป็นสายอ่านหนังสือการ์ตูนหรือว่าหนังสือนิยายอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านในแอปนี้เพิ่มได้นะการอ่านเนี่ยเราสามารถเลือกตัวเนื้อเรื่องได้เลยว่าเราจะอ่านเรื่องอะไรนะครับแล้วก็กดเริ่มอ่านได้นะครับพอเรากดเริ่มอ่านนะครับคะแนนของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับเป็นคะแนนเหรียญทองเราต้องทำการเลื่อนอ่านนิยายไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะทำการบวกคะแนนเหรียญทองให้เราเรื่อยๆนะครับเมื่อมันครบรอบนะครับในการบวกคะแนนนะครับประมาณนี้ต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนูที่2นะครับตัวนี้ก็จะเป็นการจัดนะครับนวนิยายนะครับเราสามารถทำการเลื่อนอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะครับในส่วนของเรื่องต่างๆนะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินเพิ่มเติมนะครับด้านบนเนี่ยก็จะแบ่งเป็นชวนเพื่อนและก็งานเนาะแล้วก็จะได้รับในส่วนของ600แต้มเพิ่มด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำการทำตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ถ้าหากว่าเราอยากมีรายได้เร็วขึ้นก็กดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยเราสามารถแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำได้โดยการคัดลอกรหัสตรงนี้ไปแชร์ไปโพสต์นะต่อมานะครับก็จะมีกล่องตรงนี้ให้เรากดรับคะแนนเพิ่มนะครับเราสามารถกดรับคะแนนตรงนี้เพิ่มได้นะในส่วนของตัว กล่องนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนของงานด้านบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของสวัสดิการวันนี้นะ ก็จะเป็นการกดเช็คอินนะครับในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานในการรับคะแนนเพิ่ม เราสามารถกดเช็คอินตรงนี้เพิ่มได้นะ แล้วก็จะมีตัวภารกิจต่างๆ ที่เราสามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตรงนี้ทำฟรีแล้วก็ได้รับในส่วนของคะแนนด้วยนั่นเอง ก็ทั้งหมดประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนี้เนาะ ตอนนี้เนี่ยยอดเงินมันอยู่ที่ 176 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถอนให้อีก 1 คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ